ประสบการณ์สยองขวัญของคุณนัท ที่ได้ยินเสียงแหบๆของผู้หญิงพูดว่า กูหิว กูกินได้ไหม เหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งแถวย่านศรีนครินทร์ เมื่อประมาณสามปีที่ผ่านมา ที่คุณนัทเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ช่วงนั้นคุณนัทต้องอยู่ที่มหาลัยจนดึกเกือบจะทุกวัน เพราะต้องอยู่ทำกิจกรรมที่คณะ วันนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่ม คุณนัทขึ้น บี ที เอส จากบริเวณมหาลัยลงแบริ่ง ช่วงนั้นฝนตกลงมาปล่อยๆ รู้สึกขนลุกแปลกๆ เหมือนมีใครเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่หันไปดูหลายครั้ง แต่ก็ไม่พบใคร หรืออาจเป็นเพราะช่วงนั้นไม่มีผู้คนอยู่เลย บรรยากาศเย็นๆเหงาๆชอบกล จึงทำให้จินตนาการไปเอง คุณนัท ได้เดินลงไปโบกแท็กซี่ ให้ไปส่งยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง รถแท็กซี่ ค่อยๆออกไปกลางถนน เนื่องจากในเวลานั้น เปียกไปด้วยน้ำฝนที่เทลงมาไม่ขาดสาย ในจังหวะที่รถวิ่งไปตามถนน อยู่ดีๆก็มีรถจากเลนขวาพุ่งเข้ามาปาดหน้าในระยะกระชั้นชิด จนทำให้รถแท็กซี่ที่คุณนัทนั่งอยู่ต้องเบรกกระทันหัน ล้อรถถูกับพื้นถนน เสียงดังลั่นจนแสบหู คุณนัทใจหายแวบแต่ยังคงตั้งสติได้ เนื่องจากไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหน คนขับแท็กซี่ หันควับกลับมามองทางเบาะหลัง คุณนัทคิดว่า คนขับรถกำลังมองหาของอะไรสักอย่าง จึงเปิดแฟลชมือถือ ช่วยส่องแถวๆที่วางเท้าแต่คนขับกลับพูดขึ้นว่า น้อง แล้วผู้หญิงที่ขึ้นมากับน้องล่ะเมื่อคุณนัทได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกงงไปกันใหญ่ หมายถึงใครกันแน่ จึงตอบกลับไปว่า พี่ครับผมขึ้นรถมาคนเดียวพี่ตลกแล้วล่ะคนขับรถทำหน้าจริงจังและพูดว่าไอ้น้องพี่เห็นจริงๆ เห็นตั้งแต่ที่เขาเดินตามน้องตรงบันไดแล้วล่ะคุณนัทเริ่มใจเสียพยายามพูดเพื่อยืนยันว่า ยังไงผมก็ขึ้นมาคนเดียวแน่นอนครับ คนขับเริ่มทำสีหน้าหวาดกลัวแล้วพูดขึ้นมาว่า น้อง พี่สาบาน พี่เห็นจริงๆนะพี่มองกระจกหลังผู้หญิงคนนั้นยังนั่งพิงไหล่น้องอยู่เลย คุณนัทขนลุกซู่ พยายามคิดว่าคนขับกำลังอำเล่น หรือว่าอะไรกันแน่ สุดท้ายคนขับก็บอกกับคุณนัทว่าไปส่งไม่ได้จริงๆและขอให้คุณนัทลงจากรถทันที และจะไม่เก็บค่าโดยสาร คุณนัทก็ต้องจำใจ ลงจากรถแต่โดยดีแล้วคุณนัท ก็ไปโบกรถคันอื่นกลับบ้านแทน หลังจากนั้นประมาณสี่วัน วันนั้นคุณนัทไม่มีเรียน และที่บ้านออกไปทำธุระที่ต่างจังหวัดจึงได้อยู่บ้านคนเดียวด้วยความที่เบื่อเบื่อเซ็งๆ คุณนัทเดินไปหั่นผลไม้มาทานเล่น จนเวลาล่วงเข้าช่วงดึกจึงวางจานผลไม้ที่เหลือไว้ข้างหน้าต่างในห้องครัว แล้วเดินขึ้นไปทำกิจวัตรต่างๆที่ชั้นบน จนเวลาล่วงเข้าเกือบตีสอง ในขณะที่กำลังนอนเล่นมือถืออยู่ คุณนัท ได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังเคาะอะไรสักอย่าง มาจากชั้นล่าง คุณนัทตกใจ ดีดตัวลุกขึ้นนั่ง ในใจคิดว่ากลัวจะเป็นโจรรีบเดินไปคว้าบีบีกันแล้วค่อยๆย่องลงมาที่ชั้นหนึ่ง แล้วกดสวิตช์ไฟบ้านให้มันสว่างทั่วทั้งหลัง ด้านขวาจะเป็นโซนรับแขก ส่วนด้านซ้ายจะเป็นห้องครัว คุณนัทกวาดสายตามอง ไปจนทั่วห้องรับแขก แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จึงย่องเข้าไปในห้องครัวจังหวะนั้นนั่นเอง คุณนัทได้ยินเสียงแหบๆของผู้หญิงพูดว่ากูหิว กูขอกินได้ไหม คุณนัทตกใจหันควับไปมองต้นทางเสียง ภาพที่คุณนัทเห็นคือ ผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะใบหน้าขาวซีดตัดผมสีดำยืนจับเหล็กดัดหน้าต่างอยู่ข้างนอกใช้ปากกัดแทะเหล็กดัดเหมือนพยายามจะเข้ามาในบ้านให้ได้ ลูกตาสีดำ จ้องมองมาที่คุณนัทไม่กระพริบปากกัดลงที่ซี่ของเหล็กดัดเสียงดังคลึกคลึก คุณนัทขนลุกซู่ไปทั้งตัวหัวใจแทบหยุดเต้น ร้องตะโกนลั่นบ้านรีบวิ่งขึ้นห้องแล้วเหวี่ยงประตูปิดดังลั่นบ้านพร้อมกับลงกลอนอย่างหนาแน่นยืนใจหายหอบอยู่หลังประตู ด้วยความหวาดกลัวสุดขีดภาพอันน่าสยดสยองที่เพิ่งเห็นมาเมื่อครู่ยังคงมาตามหลอกหลอน อยู่ในหัวจนตัวสั่นละลิก จังหวะนั้น คุณนัทก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างดังแครกมาจากชั้นล่างทำให้คุณนัทสะดุ้งจนตัวโก่ง รีบดีดตัวออกห่างจากประตู พุ่งขึ้นที่นอนแล้วคลุมโปงทันที ในหัวคิดฟุ้งซ่านว่าเสียงที่ดังนั่นมันคือเสียงอะไร มันเกิดจากอะไร ใครเป็นคนทำหรือว่าเสียงนั่น มันจะเข้ามาในบ้านได้แล้ว คืนนั้นคุณนัทนอนตัวสั่นทั้งคืน จนนอนแทบไม่ได้ รุ่งเช้า คุณนัทค่อยๆเดินย่องลงมาชั้นล่าง พยายามระวังตัวสุดขีด เมื่อมองไปที่หน้าต่างเหล็กดัดห้องครัว ภาพที่เห็นเมื่อคืนยังคงติดตาอยู่ จนต้องเบือนหน้าหนี เมื่อคุณนัทขับรถไปทำบุญ ที่ศาลปู่ย่าใกล้บ้านที่สุด พอไปไหว้เสร็จแล้ว ระหว่างทางขากลับ คุณนัทคิดทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอแน่ใจว่าไม่ได้ไปทำอะไรให้ใคร คุณนัทขับรถมาจนจะใกล้ถึงหมู่บ้าน ช่วงที่รถกำลังติด คุณนัทเหลือบมองออกไปนอกรถ ก็เห็นถาดอาหารถาดหนึ่ง ซึ่งมีธูปปักอยู่ด้วย วางอยู่ข้างทางฟุตบาท ทำให้คุณนัทฉุดคิดขึ้นมาได้ นึกย้อนไปถึงเช้าของวันนั้น วันที่คนขับแท็กซี่ทักว่า เห็นผู้หญิงตามคุณนัทอยู่ คุณนัทต้องรีบเดินทางไปที่คณะ เพราะดันตื่นสาย จนวิ่งไปเตะถาดอาหารถาดนั้น จนคว่ำ แต่ด้วยความที่คุณนัทไม่ได้สนใจ รีบวิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปซะก่อน คุณนัทคิดว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้น ตามมาจนถึงที่บ้าน คุณนัทตัดสินใจเลี้ยวรถกลับ ไปซื้อกับข้าวในร้านอาหารตามสั่งทันที แล้วกลับรถมายังที่ตรงนั้น วางข้าวกล่อง ผลไม้ ลงบนฟุตบาท แล้วยกมือพนมขึ้น พูดในใจว่า ผมขอขมานะ กับความรู้เท่าไม่ถึงการของผม ผมไม่ได้เจตนาจริงๆ ขอร้องอย่าตามผม ขอให้จบลงที่ตรงนี้ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ